ถือหล่น
เออถ่ายไหม
ไอ้อย่างเดินไปเรื่อยๆเลยนะ
เออเดินไปเรื่อยๆ ถ่ายไปถ่ายไป
ตัวไหนเนี่ย มือถืออะ
ฮะ
หมื่นตัวไหน
สอง
20,000เหรอไอ้รวยเอาตังค์มาจากไหนวะ
ฮะ
เอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
อย่างก็
เอาตังค์มาจากไหน
ไปปล้นธนาคารวะ
เอาดีๆสิไอ้เหี้ย
ไอ้ยกุหลาบพันปีสีขาวนี่วะ
กราฟมันปีสีแดง
สีขาวก็มีมันมีหลายสี
อ้าว เหรอ
เออ นี่ก็มีเก่าตะกี้ก็ลงตะกี้อาหารแต่สีแดงตะกี้ต้องลงมันบ่มี มันจะกูจะมันจะบานเต็มที่ตอน ประมาณ กุมภา
แม่ โหดีนะมึงนี่ <laughs> เกิดมารอบเดียวไม่ใช่วะ
เออ
ไอ้กล้องก็ชัดดีนะ โอเคอะ
กูชอบใจกล้องมันนิ่งดิ กูหัวจริงๆแล้วมือมึงสั่นแต่มึงดูดิกล้องกูก็ได้สั่นตามมือมึง มากนัก
เฮ้ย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  เออวะ
<laughs> ยอมมาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนั้นกูลองเทสว่ามันจะรองรับการสั่นได้ขนาดไหน
เอามาใส่เครื่องซักผ้าเหรอ
นั่งอยู่บน บอนั่งอยู่บนเตียงกูถ่ายแล้วกูก็จับโยนหมุนขวาง
<coughs> เออเป็นไร
พระโพดหัวเลย
เออแล้วมึงจะโม่ทำไมวะเนี่ย
ไอออฟซื้ออย่างก็800กะวิดีโอเจ็ด
เอ้ย
ไอ
ซื้ออย่าง
ไอออฟบัวบาน
อ๋อมันไปอยู่ปุ่นเหรอ
บอมันอยู่เชียงไฮ้อยู่ดอยตุง
มันทำงานเหรอ
เออ
ทำงานเนี่ยวะ
บุ้งมันบ่ได้ถามมัน
หน้ามันโค้นมันสีเจ๊แปลกๆดีว่ะ
สีเนี่ยนะ
อืม
ซ้ายขวาวะเนี่ยห้ามเข้า
ต่างต่างต้องห้าม เล่นง่ายกันเนี่ยโนเกีย
ฮะ
ง่ายเหรอ
ถ้ามึงเล่นอย่างมึงเล่นง่าย
มันดีกับมันดีเหรอ
อย่างว่า
เทียบกับ iPhone Samsung ไออย่างอื่นเนี่ย
กล้องดีกว่า
อย่างเดียว
ไอ ออฟฟิศดีกว่า
ออฟฟิศคือ
Word Excel
เอามาทำไมวะ
การเข้าเมล ก็กูฮับรายงานไง
อ๋อ โอ้ยต้น
เกาหลีเทว่ะแม่งถ้าอยู่บ้านกู ตอนละออนกูปีนไปแล้วนี่
อืม
มึงดู
ถ้าเป็นละออนนะนะ
เออกูปีนแล้วกูก็หล่นแล้วกูก็ให้แล้วกูก็ปีนเนี่ย มึงดู
อาจจะ เอาสู้ตางเอาบ่ใจ
อิงอาศัย ไหนวะ
หาอยู่
ก็ยัง อันนี้เฟิร์นธรรมดาเลยนี่หว่า หันลำห้องกูด้วย
อืม ไหนวะ ยิงอาศัยมันเกาะตามต้นหรือเปล่าวะ
ก็สามต้นกูว่าเหี่ยวแห้งอยู่ในคานเนี่ย
เออ หาบ่ปะ อืมเจ๋งดีเหมือนกัน <coughs> นี่ตัวแปรมึงใจถนัดหรือวะไอ้ที่มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะเป็นกล่อง
นะ ก็คอมกูก็ใจวินโดว์8
ๆอ้าวเหรอ
เออ โอ้
มัน
วินโดว์8แต่เหรอเว้ยคอมกูอ่ะ
อืมอืมอืมแล้ว
เออกูอยากจะโม้ว่ากูไปเอาของมอมา
จะได้
ให้เพื่อนไอทีเอามาเถอะ
เหรอ
เออ
สบายว่ะ
ได้ของแฟนตั้งแต่ยังบวางขายอ่ะ
แล้ว วันเนี้ยอย่างได้พงวะ
ฮะ
มันดีจะได้วะ
เร็วกว่าเดิม
ดอกหน้าน่ะ
แล้วก็ปกติคอมมึงจะใช้แค่ระบบปฏิบัติการ Windows อยู่ก่อน
เออ
แต่พอมึงลง Windows 8แล้วมันจะมีแอป
อะไรวะ <laughs> กู
แอปเหมือนมือถืออ่ะ
เออ
เออ V6 ไพก็อยู่ไหนวะ
คงหันง่ายๆไอ้ตัวนี้ มันบ่ได้อยู่ติดตี
กูว่าเป็นตัวเทพนี่วะไอ้นี่ เออเจ้าก็กูเข้ามานี่กูยังบ่หันนกสักตัวเลย
กูป้าโตใช่ไหม
แต่กูได้ยินเสียง กูมั่นใจว่ามันคือนก
กูก็ว่า <laughs> กูคงบ่ว่าเป็นอย่างอื่นหรอกเสียงจี้
กูโคตรมั่นใจว่ามันคือนกเลยแต่กูบ่หัน
อืม ดูกล้องดิ หูกล้องอยู่ตรงไหนวะเนี่ย